ทานข้าวกันนะคะทุกคน ข้าวสุกใหม่ๆค่ะ ร้อนๆ วันนี้เมนู มีลาบจ้า ลาบพร้อม ข้าวเหนียวพร้อมเด้อจ้าเด้อ คั่วเสร็จแล้วนะคะ อยู่กันสองคน กินสองอย่าง ทานด้วยกันค่ะ วันนี้มีลาบจ้า วันนี้ ผักค่ะ ผักกระโดนเด้อจ้าเด้อ ผักกระโดน สงสัยเป็นน้องผักกระเดาจ้า <laughs> ผักหาเองค่ะ ผักหาเอง ปลูกเองตามธรรมชาตินะคะ ทานข้าวกันค่ะทุกคน อร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ มาเด้อจ้า มาเด้อ ขอบคุณมากนะคะ สำหรับการชมคลิป แซ่บๆ นำกันเด้อจ้าเด้อ